ไม่กินไม่เชียบ
แม่ว่าบ้านยายกินข้าวแล้วกินกุ้งเขาได้ทั้งแซ่บ
โอ้ยว้าวไปดอก
เอามึงว่ากิน
บ่แซ่บ
กินข้าวอยู่ได้บ่หาย แต่มึง
ไป
โรงเรียน
บอกพูดได้ว่าไอ้เป็นใคร
กินแฟนบ่ แฟนพัดลม เรียกว่ากินพัดลม
แซ่บบ่ หันมาทางกล้องแซ่บบ่ แซ่บ
ทำไมถึงไม่อร่อย
ก็จะเอาลง YouTube ก็บัด
เมตยาแล้วเปลือกอา
เขาเอาลงแล้วคลิปหนึ่ง
แค่
มานี่ มานี่ แป๊บไม่รอเขาเลย
ไม่เห็นแก
เพราะว่าข้างบนไม่มีคนเขาก็เลยเดิน
แม่ดูมึงก็บ่ลงมาไอ้สัตว์อีเป็ด
เขาคิดว่าเขาน่ะปล่อยก่อนเขาน่ะปล่อยที่หลังนี้ไม่ใช่หรอ วันนี้ครูอรพันธ์แม่
ไอศกรีมพาไปกินไอศกรีม
เหรอ
คือเวลา
พาเขาไปซื้อขนมแหละพาเขาไปซื้อขนมแหละ
แกขอหน่อย5 บาท
เราคู่ชักกัน คู่ชัก
ชักอะไรชัก
คู่ชักโอ้ยบ้า ก็เลยจะพยักหน้าแล้วคู่ชักคู่ชัก เออ